มีการโหวตนะคะเพื่อที่จะจัดอันดับความนิยมค่ะของชาวญี่ปุ่นนะคะที่มีต่อสี่สาว Blackpink ค่ะว่าใครกันนะคือคนโปรดของพวกเขานะคะและลิซ่าค่ะยังคงยืนหนึ่งนะคะถ้าจะไม่ผิดค่ะการโหวตหนก่อนเนี่ยลิซ่าก็ได้อันดับที่หนึ่งเหมือนกันนะคะและมาคราวนี้ค่ะลิซ่าได้อันดับที่หนึ่งเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะจากการโหวตของชาวญี่ปุ่นค่ะว่าในสี่คนเนี่ยลิซ่าได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะส่วนอันดับที่สองค่ะเป็นของสาวเจนนี่นะคะแล้วก็อันดับที่สามค่ะเป็นของพี่ซูนะคะส่วนอันดับที่สี่ค่ะเป็นของโรเซ่นั่นเองนะคะแล้วนอกจากการโหวตอันนี้นะคะก็ยังมีอีกหนึ่งการโหวตค่ะของชาวญี่ปุ่นนะคะเขามีการโหวตนะคะว่าเอ๊ะไอดอล K-pop หญิงคนไหนนะในสายตาของพวกเขานะคะที่คิดว่าสวยที่สุดค่ะแล้วก็โอ้โหน้องลิซ่านะเปรียบเสมือนนะคะกับตัวแทนหมู่บ้านเลยค่ะเพราะว่าเธอนะคะไปยืนหนึ่งนะคะติดหนึ่งในห้ากับเขาด้วยนะคะเข้ารอบไปค่ะโดยในสายตาของชาวญี่ปุ่นนะคะไอดอลหญิงที่สวยที่สุดนะคะอันดับที่หนึ่งค่ะเขายกให้กับจื่อวีทไว้นะคะตามมาด้วยอันดับที่สองค่ะเป็นของแชยองทไว้นะคะแล้วก็อันดับที่สามค่ะเป็นของลิซ่าแบล็คพิงค์ของเรานั่นเองนะคะส่วนอันดับที่สี่ค่ะเป็นของคิมแชวอนนะคะจาก ไอซ์ วัน ค่ะแล้วก็อันดับที่ห้าค่ะก็เป็นของคิมมินจูนะคะจาก ไอซ์ วัน เช่นเดียวกันค่ะงั้นก็คงจะเรียกได้ว่านะคะลิซ่าค่ะคือตัวแทนของกลุ่มนะคะไปยืนสวยๆค่ะในการโหวตนะคะไอดอล K-pop นะคะที่ชาวญี่ปุ่นค่ะบอกว่าสวยที่สุดนะคะเธอนั้นอยู่ในอันดับที่สามนะคะจากห้าอันดับที่เขามีการจัดอันดับกันค่ะเรียกว่าขนาบข้างนะทั้งวง ไอซ์ วัน นะคะแล้วก็วงทไวกันเลยทีเดียวค่ะอ่ะแอดก็เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะเป็นความปลื้มใจเนาะที่ลิซ่าค่ะได้รับการโหวตนะคะถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะจากชาวญี่ปุ่นค่ะก็เอามาอัปเดตข่าวสารกันนะคะก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า